ครูหลอดเสียงคำขยำ
ไม่ชอบผมคือปัญหาของพี่นะครับไม่ใช่ปัญหาของผมไม่ต้องมาด่ากัน
สวัสดีครับครูหลอดเสียงคำขยำข่าวครับอยู่ที
และต้องไม่ต้องมาขู่อะไรทั้งสิ้นอยู่นี่ไม่มีใครกลัวหรอกครับพี่
่ ตำหนักใหญ่นะครับอาจารย์นอตตี้นะครับวันนี้วันที่สิบหกนะครับหลังจากที่
พี่น้อง อ่า อยากเห็นอาจารย์อยากต่อยอะไรขี่รถมานี่ต่อยรถมั้งเหรอ
คุณมนทาสู้ๆค่ะอาจารย์
บ่ข่อยกับเบ้าทักเด้อ
ขอบคุณครับ
หวยออกแล้วนะครับอาจารย์จะต่องวดให้นะครับงวดนี้นะครับ
กับเบ้าตรงต่อยได้เลย
สู้ค่ะ
ต่อไปเลย
คุณ
อ่ะ
นะครับ
สมคิด
งวดนี้
อันนั้น
ไปต่องวดหน้าครับผมขอบคุณครับทุกกำลัง
ง่าย
อาจารย์บอกว่าง่าย
ใจนะครับ
ง่าย
นะครับเข้ามาเลยครับงวดที่แล้ว
ง่าย อ่ะขอคำนวณเพิ่มก่อนปึ๊บ
อ่าอาจารย์ก็ขออภัยนิดหน่อยที่มันไม่เข้านะครับ
อ่า เจ็ด
รอ
เจ็ด
แต่งวด
หน้าค่ะอาจารย์ค่ะเตรียมปากกา
แปดเก้าสิบศูนย์
ตอนนี้กำลังคำนวณอยู่ครับ
สาม โอ้ห้า นี่สองนี่ศูนย์
นี่ร้องโอ้เลยครับร้อง
อ๋อ
อาจารย์ลองโอ้แล้วนะครับท่านผู้ชม
คุณผักกาพันธ์ถูก
เสียดายเนาะศูนย์เก้าแหม่
เลขฝันอาจารย์
โอ้ถ้ามัน
ยินดีด้วยนะคะ
มันเม็ดเดียวเลยนะศูนย์เก้าป๊าดสามศูนย์เก้าแหม่
ยินดีด้วยนะคะ ใครติดตามไลฟ์สดอาจารย์เมื่อคืนจะถูกค่ะ
เสียดายครับครับ
ขอบคุณคุณผักกาพันธ์นะคะ
ทักทายครับโอเค ปิงปองปีที่แล้วอ๋อ อาจารย์เป็นผู้ให้มาตลอดนะครับโอ้ YouTube YouTube ก็เบิ่งหลายแต่พันสอง เพจพันเจ็ดโอ้ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังดูนะครับได้
ขอบคุณคุณสายฝนนะครับสู้ครับ
ตั้งจากงวดก่อนเนาะ
ยูทูบผมกับพันสองครับอาจารย์ครับ
บ่โอ้นี่นี่ YouTube แน่นก็เพจนี่เหลือพันเจ็ด ตั้งจากงวดก่อนนี่สี่
ของข่อย ของข่อย
ถ่ายไม่ทัน
หาพัน
สี่หมื่นเพจเหลือสองร้อย
เลยนะครับ YouTube งวดหน้าถึงจะถ่าย YouTube ให้นะครับแต่ว่า
เขาว่าว่างมั้ง
YouTube พรุ่งนี้
ไปเจ๊ทับเจ้าหรือไม่หรอ
เดี๋ยวจะไปถ่ายแห่นะครับพรุ่งนี้
เดี๋ยว
ที่กุดว่านะครับพี่น้อง
แค่เขากลมก่อนเขาไปก่อนนี่
เจอกันที่กุดว่า
มา
ถูกเยอะไหมคะ
อ่ะแต่
มีถูกบ้างค่ะ
คุณผักกา
ว่า
พวก
พันธ์
มาเอางวด
ยินดีด้วยนะคะ
บอกพวกปากปี
วันที่
ยินดี
จอเบ้า
หนึ่งมิถุ
ด้วยนะ
หลายๆเด้อ
นาก่อนครับ
วันหน้านะผมดูอีกรอบอันนี้ได้สองสามอันนี้ได้สองร่องสามอันนี้ได้สาม อันนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้ศูนย์โอ้ย
อ่าโอ้ยแล้วครับโอ้ยแล้ว
สามเจ็ดศูนย์ห้าเลขเด่น
สามเจ็ดศูนย์ห้า
สามเจ็ด ศูนย์ห้านี่คือเลขสี่คู่ที่จะเอามาวินกันในงวดสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเลขที่จะเอามาวินกันก็คือสามเจ็ดศูนย์ห้าและจะบอกเลยว่างวดนี้สำหรับผมนะ ง่ายงวดเมื่อกี้มันยากเพราะมันไม่ชนเลย แต่งวดนี้ง่ายนะครับผมขอดูอีกรอบสาม สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ห้าโอ้โห สามเจ็ดศูนย์ห้าคือเลขเด่น ทีนี้ ผมจะแยกเป็นตัวออกมาผมเอาเอาสามขึ้นดีกว่า สามเม็ดเดียวบ่หาเม็ดเดียวก่อนพี่น้อง สามเจ็ดกับสามศูนย์สามเจ็ดกับสามศูนย์เม็ดเดียวสามเจ็ด สองสิบหนึ่งสามเจ็ดกับสามศูนย์สามเจ็ดกับสามศูนย์เดี๋ยวถ้าผมจะต้องเลือกเม็ดเดียวให้ถือ สามเจ็ดกับสามศูนย์สามเจ็ดกับสามศูนย์พี่น้องแป๊บหนึ่งขอใส่สมาธิก่อนโอ้ศูนย์เด่นกว่า โอเค เจ็ดกระเด็น
อาจารย์เลือกเม็ดเดียวอยู่นะครับ
อืมมักตัวใด
สดๆนะครับนี่สดๆนะครับ
แต่ว่าโอ้ยอันนี้สูตรสูตรสำรองบ่กล้าเอาวะเดี๋ยวนะพี่น้อง
ปล่อยสดๆ
ถ้าเอาสูตรสำรองมามันต้องได้ตัดซุ่มเด่นๆออก งวดนี้เขาออกมาแล้วก็บ่ยอมมางวดสามสองอ่ะเขาเลือกมาถือ งวดสามสองมันเป็นสูตรสำรองมา ที่จริงมันต้องวิ่นสูตรสำรอง มันก็จะเป็นอยู่จังสี่อยู่ตลอดเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือก่อนเด้อพี่น้อง ศูนย์สามศูนย์
อาจารย์เลือกแล้วนะครับ
สามศูนย์สามเจ็ด
สามศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ๋อแสดงว่างวดนี้ต้องมีศูนย์เน้นศูนย์หรือเปล่า
สามห้า อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นครับ
อ่ะพี่น้องผมก็เลือกนะเม็ดเดียว โอเค พร้อม สิบหกพฤษภาไว้
มิมิถุนาครับ <laughs> หนึ่งมิถุนา
โอ้ งวดที่แล้วสงสัยบอก
หกพฤษภา
ขอบอก
วันที่
งวดนี้
จำได้ว่าจำได้ว่า
เออ
จำพ่อว่าเขาเฮ้ยเขาขอสองพฤษภาจำได้ว่ามันเลยออกศูนย์เก้าโอ้ยขอโทษกูจำได้ว่าเฮ้ยครับมือนั่นมือแต่ไม้ผลไม้นี่ผมบอกผิดไหม
โอ้ ขอวันที่สิบ
เขาขอของงวดก้อนเลยไหมมันก็มีอยู่ศูนย์เก้าอันนี้โอ้ยผมพลาดปูผม จำได้แล้วจำได้แล้วผมพลาดเอง
ปูให้นะคะ ปูให้ตรง
ไอ้เลยนะเขาขอไหม
ให้ตามคำขอ
อาจารย์ขอวันที่สองเนาะ
แล้วว่าโอ้ยมาไหวมาค่าขอผิด
สองพฤษภา ได้ให้ไปครับ
ปูให้จริงๆนะ
วันที่ออก
ปูให้จริง
อ่ะแชร์ครับ
ให้ตามที่ขอ
อืมอืม วันที่ยังก่อนหนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรไม่ซื้อไม่เสียเงินซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามครับ I love you
อืมขอมี
ขอให้มีสามนะครับพี่น้อง
ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีสามพี่น้องมีสามอะไรบ้างสามศูนย์
สามศูนย์
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แล้วก็สามห้าครับ
สามห้าโอ้
ฟังอีกครั้งสามศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็สามห้าพี่น้อง สามตัวมี
สามตัว
สาม เดี๋ยวนะสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์ห้า
นกกาเหว่าหวาน
สามศูนย์เจ็ด
อืม
สามศูนย์ห้า สามตัวมีสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์ห้าเม็ดเดียวตัวเดียวสามศูนย์ศูนย์สาม
สามศูนย์เจ็ด
เม็ดเดียวตัวเดียวสามศูนย์ศูนย์สามส่วนตัวที่ผม
เม็ดเม็ดเดียวศูนย์สามสามศูนย์
อ่าตัดออกก็คือสามสองนะพี่น้องเพราะว่า มันสีหลายโตนะครับอันนี้พูดให้ฟังเผื่อใครชอบแต่ว่าผมชอบก็คือสามเจ็ดศูนย์เนี่ยคือตัวที่เด่นมากแล้วงวดนี้สำหรับ
เอาไว้สำรอง
สำหรับผมที่ผมดูจากตาเนี่ย เลขมันมันได้หลายสูตรมันชนกันไม่เหมือนงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่คนละทิศคนละแดนอยู่แต่งวดนี้นี่สามนี่เด่น สามนี่เด่นเลยเจ็ดนี่ก็เด่น ศูนย์นี่ก็เด่นห้านี่ก็เด่นสามเจ็ดศูนย์ห้าคือวินกันได้เลยทุกคนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางไม่ซื้อไม่เสียเงินก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้อาจารย์น็อตตี้ นะครับขอบคุณมากๆที่ยังรักยังเอ็นดูยัง เมตตาส่วนใครที่ด่าก็ ไม่ขอไม่ถือโทษโกรธทุกท่านอโหสิกรรมให้ทั้งหมดเด้อขออโหสิกรรมให้เด้อขออโหสิกรรมให้นี่จะบ่ได้ติดตามกันนะครับน้องบ่มักกะแค่ออกไปแล้วก็ อย่างที่บอกครับปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการเสมอนะครับอาจารย์นอตตี้ก็ทำเต็มที่ให้ทุกคนดูเอาที่แววตาที่ทุกการกระทำ นะครับเนาะทุกๆอย่างนะครับเราให้ไปเราก็เป็นอาจารย์ที่หนึ่งไม่ต้องมีเข้าบ้าน สองแจกฟรี และแจกเร็วไม่กักไม่ลีลาใครจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่นะครับเพราะผมให้ด้วยความจริงใจไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆนะครับเนาะอืมก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจ เอฟ ซี บางคนนี่คุณภาพมากๆนะครับของเราเนี่ย คุณภาพนะ ก็คือยังให้กำลังใจยังรักยังดูนะครับไม่รู้ดูอะไรกันนะครับบางครั้งก็ต้องกราบขอบคุณสำหรับคนที่ด่าก็อโหสิกรรมให้ไม่ต้องมาด่าผมนะครับผมไหว้ล่ะถ้าเห็นหน้าผมถ้าพี่เจ๋งจริงพี่กดบล็อกผมหน่อยครับผมไม่อยากไปต่อปากต่อกรกับพวกพี่หรอกนะครับมันไร้สาระเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเพราะอีกร้อยปีเราไม่ได้เจอกันแล้วแม้กระทั่งผมผมก็ไม่ได้มาเจอกันแล้วในช่วงที่เรามีชีวิตอันไหนที่มันมีความสุขเวลาเรามันน้อยนะเขาให้เรามาน้อยนะอันไหนที่มันมีความสุขก็อยากให้ทุกคนเอาไปใช้ซะ เออธรรมดาอาจารย์นอตตี้คือความสุขเอาก็ด่าไปถ้าด่าแล้วรวยด่าเลยถ้าด่าแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นแถมมันยังมีโอกาสที่จะโดนฟ้องเพราะผมผมว่างกว่าพวกพี่นะผมไปศาลนะผมบอกเลยพวกพี่อ่ะจะว่างเท่าผมไหมนะครับอืมก็ไม่อยาก ให้มากดเคืองกันนะครับผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ผมก็อยู่ของผมอ่าอาจมีบางครั้งที่ผมต้องแต่งตัวเป็นชุดนั้นชุดนี้หลายคนก็มาด่าว่าผมเป็นบ้าปัญญาอ่อนเลยนะครับหนึ่งผมจะบอกให้ผมแต่งอยู่ที่สำนักผมที่บ้านผมผมไม่ได้เดือดร้อนใครและไม่ได้ไปแต่งอยู่ที่หน้าบ้านใครนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วผมไม่ได้เป็นบ้าปัญญาอ่อนนะครับผมก็ขำๆสนุกของผมนะครับเนาะเออถ้าแต่งแค่นี้ปัญญาอ่อนนะพวกพี่มาด่าผมพวกพี่ก็เป็นเหมือนกันแหละเนาะอ่ะ ก็ อย่างที่บอก น้องหัวนกของ ปูขัดคนคำนี้ ใส่ได้เสมอแน่จริงอย่าตามนะครับงวดหน้าผมขอใช้ชื่อว่า อืมถ้านอตคือเก่าดีกว่า ขอใส่ชื่อว่าซูเปอร์แมนในบัดนี้จะเป็นซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนนะครับ
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
งวดหน้าซุปเปอร์แมนนะครับ
ถล่ม เดี๋ยวคือก่อน
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน ถล่มอย่างดีเนาะบัดนี้ซุปเปอร์แมน ถล่มเปิดเทอม <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซุปเปอร์แมนถล่มหนึ่งมิถุนายนนะครับเนาะอ่ะผมเป็นซุปเปอร์แมนนะพี่น้องงวดนี้ ผมมีใส่สีทองเลยนะครับ
ซุปเปอร์แมนนะคร
ผมเป็นซุปเปอร์แมนนะครับ
ซุปัเปอร์
บ
งวดนี้ถล่ม
แมนสีทอง
ซุปเปอร์แมนสีทองไอ้ทักจะใส่สีแดงไป
ซุปเปอร์แมนสีทองขอบคุณมากนะคร
เอาใส่ S ให้ไอ้นี่โอ้ใส่
ับนี่คืองวดที่
M ให้เด้ออย่าใส่
บอ
งวดหน้า
เอ็กซ์ แอล
จักแล้ว
นะครับ
ใหม่เด้อ
ใส่อย่างเดียว
ขอให้ทุกท่านนะครับ
มันบ่เห็นหำ
ซุปเปอร์แมน
โชคดีโชคดีโดยทั่วหน้าครับขอบคุณมากครับ
ถล่มหนึ่งมิถุนา สามศูนย์เจ็ดรวยเฮ้
เอ้
ย ก็
ย ครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ